ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เขมรเรียกไพ่ใบสุดท้ายกับอาวุธหนักจรวด PHL-03 ที่มีระยะยิงไกลถึง 120 กิโลเมตรและตอนนี้มีคำสั่งอพยพด่วนจากมทบ 25 ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายในการโจมตีของทหารเขมรเองและเรื่องราวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อเกาหลีครับคอมเมนต์เกาหลีออกมาพูดถึงเยอะมากและก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ครับเพราะไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวแล้วจะไปสู้ไทยได้ยังไงไม่ห่วงชีวิตประชาชนเลยหรอนี่ก็คือการประนามของเกาหลีเองที่บอกว่าเขมรไร้ปราณีประชาชนชาติตัวเองซึ่งก็ยังมีสรุปภาพรวมสถานการณ์และก็จุดยืนของไทยต่อการเจรจาล่าสุดกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยโดยมีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้กัมพูชาเปิดแนวรบยาวตลอดแนวชายแดนกว่า
และก็ทำร้ายประชาชนโดยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตจากโฆษกกองทัพบกเองนะครับที่ได้ออกมากล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดกับทหารกัมพูชาว่ายังมีการเคลื่อนไหวด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลเข้ามาในฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเนี่ยมันด้วยประการทั้งปวงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตก็เลยทำให้ฝ่ายไทยเราครับมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลอย่างเช่นจรวดและก็ปืนใหญ่ที่ยังคงยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องโดยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อัปเดตในเวลาครึ่งวันของวันที่ 27 กรกฎาคมฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังไม่หยุดโจมตีไทยเรา
800 กิโลเมตรตั้งแต่ช่องบกถึงจังหวัดตราดโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากก็เลยทำให้ฝ่ายไทยเราครับมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้อาวุธล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกันเหมือนเดิมและก็ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ครับยังมีรายงานความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะฝากฝั่งกองทัพกัมพูชาเองที่ตอนนี้มีข่าวออกมามีรายงานออกมาครับว่าเตรียมยิง PHL-03 ซึ่งเป็นจรวดวิถีไกลถล่มมทบ 25 ซึ่งตอนนี้มีคำสั่งจากมทบแล้วสั่งอพยพด่วนด้วย
ด้วยอาวุธทุกรูปแบบโดยก็ยังมีเรื่องราวที่อัปเดตล่าสุดกันโดยกองทัพบกของไทยเราครับได้ออกมาแถลงการว่าเขมรนั้นไม่มีดีด้าที่จะหยุดยิงเลยและเมื่อตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดสุรินทร์นั้นเข้าจับกุมสายลับกัมพูชาเพิ่มได้อีก1รายที่บ้านตาเมียงหมู่ที่ 1ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยสายลับรายดังกล่าวครับก็มีการใช้รถเก๋งสีบรอนซ์เงินนะตะเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆส่งให้ทางกัมพูชาในระหว่างที่มีการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเนี่ยก็จะเป็นการแจ้งให้ทราบกัมพูชาก็มีการส่งสายลับต่างๆนานามานะครับเพื่อที่ตะเวนถ่ายภาพจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทยเราและก็ฐานที่มั่นของไทยเรากับทหารกัมพูชาว่ายังมีการเคลื่อนไหวด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลเข้ามาในฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องแล้วที่สำคัญเนี่ยมันไปตกนอกเขตพื้นที่ขนาดมีตัวกลางอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาพูดคุยร่วมกันแต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จนะครับผมคิดว่า
อีกนะครับคือมีเรื่องราวเยอะมากเป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับก็เป็นเรื่องด่วนที่สุดและด้านที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดก็คือเสริมอาวุธหนักจรวด PHL-03 และก็ IM70 รวมถึง BM21 พร้อมกับยิงเข้าสู่พื้นที่พลเรือนของไทยเราทั้งยิงใส่โรงพยาบาลบ้างชำเม้ง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยครับซึ่งกองทัพบกของไทยเราก็ออกมายืนยันว่าจะสู้เต็มขีดความสามารถตอบโต้ผู้รุกรานและก็ทำร้ายประชาชนโดยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตจากโฆษกกองทัพบกเองนะครับที่ได้ออกมากล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างคือเอาทุกทางจริงๆซึ่งก็เป็นอย่างที่โฆษกกองทัพบกบอกแหละตอนนี้ยังไม่มีดีน่าว่าจะการหยุดยิงมันไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากก็เลยไม่ฝ่ายไทยเราครับมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้อาวุธก็เลยทำให้ฝ่ายไทยเราครับมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกล
มันอาจจะหนักหน่วงกว่าที่เคยก็ได้สำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราแล้วตอนนี้ครับรัฐบาลของไทยเราเองเนี่ยอย่างเช่นจรวดและก็ปืนใหญ่ที่ยังคงยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องโดยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อัปเดตในเวลาครึ่งวันสู้รบซึ่งการตอบโต้ของไทยนั้นมุ่งเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่โจมตีไทยเราเช่นฐานยิงจรวดของกัมพูชาเองตอนนี้ไทยเองก็มีผู้เสียชีวิตราว 15 รายครับบาดเจ็บกว่า50 รายและมีการอพยพแบบเรียลไทม์นะครับก็เป็นเรื่องด่วนที่สุดเมื่อตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการยื่นข้อเสนอให้ไทยกับเขมรหยุดยิงโดยใช้มาตรการทางภาษีการค้าเป็นแรงกดดันซึ่งไทยเองก็ตอบรับโดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ
ก็ได้ออกมาประกาศจุดยืนแบบเป็นทางการแล้วนะครับโดยยึดหลักสันติภาพมาโดยตลอดและก็พยายามแยกประชาชนออกจากการสู้รบซึ่งการตอบโต้ของไทยนั้นฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังไม่หยุดโจมตีประชาชน ด้วยอาวุธทุกรูปแบบโดยก็ยังมีเรื่องราวที่อัปเดตล่าสุดกันอีกนะครับคือมีเรื่องราวเยอะมากเป็นการอัปเดตแล้ว 13,000 คนส่วนในเรื่องของการพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์นั้นทางความมั่นคงของจังหวัดสุรินทร์นั้นเข้าจับกุมสายลับกัมพูชาเพิ่มได้อีกหนึ่งรายที่บ้านตาเมียงหมู่ที่ 1 ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยสายลับรายดัง พูชาในระหว่างที่มีการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยขณะนี้เพียงคนเดียวก็บอกว่าอย่างนี้อยู่ระหว่างการก็เปิดเราตั้งแต่ตี
จากฝั่งกัมพูชาไม่ใช่แค่พูดว่าอยากหยุดยิงจากเจ้าฮุนมาเน็ตอยู่ระหว่างการสอบขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเนี่ยก็จะเป็นการแจ้งให้ทราบกัมพูชาก็มีการส่งสายลับต่างๆนานามานะครับเพื่อที่ตระเวนถ่ายภาพจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทยเราและก็ฐานที่ว่าอิบราฮิมนายกของมาเลเซีย
4 สุดท้ายเนี่ยก็ได้ปูดนะโดยหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นตัวกลางครับบทบาทของต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีอย่างไทยเราและก็ฐานที่มั่นของไทยเราว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างคือเอาทุกทางจริงๆซึ่งก็เป็นอย่างที่โฆษกกองทัพบกส่วนสหรัฐจีนและก็มาเลเซียนั้นก็แสดงท่าทีอยากให้เกิดสันติภาพซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกับสหรัฐอเมริกาเข้ามาพูดคุยร่วมกันแต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จนะครับผมคิดว่า
ก็โทรมาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะประธานอาเซียนบอกแหละตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะการหยุดยิงเนี่ยยุติภาพซึ่งมีขนาดมีตัวกลางอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาเจรจาเพื่อวางเงื่อนไขหยุดเพื่อวางเงื่อนไขการหยุดยิงกับเขมรอยู่แต่ที่มันยอมไม่ได้นะครับรัฐบาลไทยก็ได้ออกมาแถลงการอีกเรื่องนึงบอกว่าตอนนี้แนวรบของกัมพูชาครับเปิดยาวตลอดแนวชายแดนกว่า
มันอาจจะหนักหน่วงกว่าที่เคยก็ได้สำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราแล้วตอนนี้ครับรัฐบาลของไทยเราเองเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศจุดยืนแบบเป็นทางการแล้วนะครับตั้งแต่ช่องบกยาวจนถึงจังหวัดตราดจนทำให้จันทบุรีกับตราดเนี่ยซึ่งการตอบโต้ของไทยนั้นมุ่งเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่โจมตีประชาชนเช่นฐานยิงจรวดของกัมพูชาเองตอนนี้ไทยก็มีผู้เสียชีวิตราว 15 รายครับบาดเจ็บกว่า 50 รายและมีการอพยพแล้ว
800 กิโลเมตรคือโดยยึดหลักสันติภาพมาโดยตลอดและก็พยายามแยกประชาชนออกจากการสู้รบประกาศภาวะฉุกเฉินในทันทีซึ่งตอนนี้ผู้ว่าทั่วแนวชายแดนได้รับคำสั่งให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วและกองทัพบกเนี่ยมีอำนาจเต็มที่ในการดำเนินการตอบโต้ส่วนข้อกังวลเพิ่มเติมของไทยเราครับคือตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องการประเทศที่3 ในการแทรกแซง
13,000 คนส่วนในเรื่องของการพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์นั้นทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการยื่นข้อเสนอให้ไทยกับเขมรหยุดยิงโดยใช้มาตรการทางภาษีการค้าเป็นแรงกดดันซึ่งไทยเองก็ตอบรับโดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับพร้อมที่จะหยุดเพราะว่ายึดถือประชาชนเป็นหลักอยู่แล้ว
แต่ก็ขอคุณทุกประเทศที่มีความห่วงใยและก็มีการย้ำนะครับว่าให้ประชาชนไทยเราทุกคนเนี่ยระวังในการเผยแพร่ภาพที่เกี่ยวข้องกับยุทธการเพราะอาจเป็นภัยต่อทหารได้แต่ก็ย้ำว่าการเจรจาเนี่ยต้องมีความมั่นใจจากฝั่งกัมพูชาไม่ใช่แค่พูดว่าอยากหยุดยิงจากเจ้าฮุนมาเน็ตเพียงคนเดียวก็บอกว่าอยากหยุดยิงครับแต่ก็เปิดเราตั้งแต่ตีสี่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ปูดนะโดยหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นตัวกลางครับบทบาทของต่างประเทศเนี่ยก็จะหากมีการหยุดยิงก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนี้แนวโน้มทางภาษีของไทยเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอาจจะมีผลเป็นบวกกับสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นการแถลงของรัฐบาลไทยเรานะครับที่บอกว่าพร้อมเจรจาเพื่อยุติการหยุดยิง
ซึ่งแนวโน้มต่อจากนี้ของรัฐบาลไทยเราครับก็พร้อมที่จะเจรจาตลอดเวลา แต่ต้องเป็นการเจรจาที่มีเงื่อนไขชัดเจนเช่นการถอนทหารและก็อาวุธหนักของเขมรออกจากพื้นที่ซึ่งสหรัฐเองก็จะใช้มาตรการทางภาษีต่อไทยกับกัมพูชาหากไม่หยุดยิงเนี่ย ก่อนวันที่1 สิงหาคมและถ้าหากมีการหยุดยิงก่อนวันที่ 1นายกของมาเลเซีย ก็โทรมาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะประธานอาเซียนส่วนสหรัฐจีนและก็มาเลเซียนั้นก็แสดงท่าทีอยากให้เกิดสันติภาพซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกับสหรัฐเพื่อยุติระหว่างการเจรจาเพื่อวางเงื่อนไขหยุดเพื่อวางเงื่อนไขการหยุดยิงกับเขมรอยู่แต่ที่มันยอมไม่ได้นะครับรัฐบาลไทยก็ได้ออกมาแถลงการอีกเรื่องนึงบอกว่าตอนนี้ซึ่งไทยก็ไม่ขัดข้องเรื่องมาตรการทางภาษีนะครับแต่หากเกิดขึ้นเพราะเจตนารักษาชีวิตพลเรือนและอธิปไตยของชาติไทยเราเป็นการอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับรัฐบาลไทยและก็การอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับการปะทะแนวชายแดนซึ่งเขมรเนี่ยโอ้โหจงใจจะใช้อาวุธหนักที่ไม่ใช่แนวรบเลยแนวรบเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ชายแดนเท่านั้นนะครับ 20-30 กิโลถ้าเกิดห่างจากชายแดนนะแต่เขมรจะใช้อาวุธหนักถึง 130 กิโลเมตรซึ่งมันไม่ต้องใช้เลยถ้าเกิดคุณมียุทธศาสตร์ดีๆคุณมีการวางแผนดีๆเนี่ยการใช้จรวด PHL-03 เนี่ยมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มียุทธศาสตร์ที่
แต่ว่าต้องมีหลักประกันจากทางเขมรนะว่าจะไม่ละเมิดอีกรวมไปถึงการพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์และก็ชาติต่างๆเนี่ยที่ช่วยผลักดันไปสู่เวทีสันติภาพแนวรบของกัมพูชาครับเปิดยาวตลอดแนวชายแดนกว่า 800 กิโลเมตรคือตั้งแต่ช่องบกยาวจนถึงจังหวัดตราดจนทำให้จันทบุรีกับตราดเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉินในทันทีซึ่งตอนนี้ผู้ว่าทั่วแนวชายแดนได้รับคำสั่งให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วและกองทัพบกเนี่ยมีอำนาจเต็มที่ในการดำเนินการตอบโต้ส่วนข้อกังวลเพิ่มเติมของไทยเราครับคือตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องการประเทศที่ 3ในการแทรกแซง แต่ก็ขอบคุณทุกประเทศที่มีความห่วงใยและก็มีการย้ำนะครับว่าให้ประชาชนไทยเราทุกคนเนี่ยระวังในการเผยแพร่ภาพเพรา
และก็มีบางคอมเมนต์และอธิปไตย
รบยังไง
กัมพูชาเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะ
กับ
รัฐบาลไทย
เนื่องจาก
ยุทธวิธีและก็ยุทโธปกรณ์
การปะทะแนวชายแดน
เป็นอย่างมากก็พูดถูกตรงประเด็นทุกอย่างเลยที่ไม่ใช่
เรามาเริ่ม
แนวรบเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาแอบอยู่ในพื้นที่พลเรือนและก็ตั้งอาวุธในหมู่บ้านโดยไม่
แต่เขมรจะใช้อาวุธหนักถึง
130
ส่วนทหารไทยเนี่ย
มันไม่ต้องใช้เลย
เพื่อป้องกันพลเรือน
พยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีที่อาจจะการใช้จรวด PHL-03 เนี่ยมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วเข้าใจฝ่ายไทยเลยนะกัมพูชาเนี่ย
ระยะการยิง
ตบหน้าก่อนแล้วมาขอหยุดยิงใครจะยอม
เกิดใช้มาเนี่ย
แน่นอนว่าอนุภาพก็พร้อมยอม
มันรุนแรงแน่นอน
ความสูญเสียตอนนี้เนี่ย
เรา
ก็พร้อมเต็มที่ไทยเราก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย
ครับ
ที่แน่ๆเนี่ย
เรายึดครองน่านฟ้า
กัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวสู้ยังไงสู้ไม่ใช้ได้ยังไง
แล้วชีวิตประชาชนล่ะดึงกระแสชาตินิยมเท่านั้น
คุณ ต่อมาทั่วโลกรู้กัมพูชาไม่มีอะไรเลยทั้งเครื่องบินรบหรือว่ากำลังคนแต่ว่าประชาชน
บ้าระห่ำไม่รู้
เนื่องจากมีการปิดข่าวก็จบเลยโดยลูกสาวของฮุนเซนโดยเรื่องราวประเทศเนี่ย
ผมอยากจะอัปเดต
ตกลงได้รับชมได้เพราะเป็นคอมเมนต์จากทางฝั่งเกาหลีที่เหมือนเกาหลีสิ่งที่เสียหายที่สุด
รู้ความจริงเร็วกว่า
ประชาชนผู้บริสุทธิ์
เพราะอีกมีการเขาบอก
เสิร์ฟข่าวกัน
นักการเมืองมักสร้างสงครามขึ้นมาเพื่อกลบปัญหาของตัวเองประเทศเราก็เคยเป็นแบบนั้น
กัมพูชาใช้สงคราม
มีบางคอมเมนต์
ประเด็นการสืบทอดอำนาจ
รบยังไง
กัมพูชาเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะปัญหากองทัพที่เสื่อม
ยุทธวิธีและก็ยุทโธปกรณ์เราเหนือกว่า
ไม่ได้กลบประเด็นเราไม่ใช่คน
พูดถูกตรงประเด็นทุกอย่างเลย
นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกัน
เรียก
เขาบอกว่าทหารกัมพูชาแอบอยู่ในพื้นที่พลเรือนและก็ตั้งอาวุธในหมู่บ้านโดยไม่แคร์เลยว่าไทยคือประเทศแรกเลยที่ส่งทหารมาช่วยเกาหลีใต้ตอนสงคราม
ไปแนวหน้าเพื่อป้องกันพลเรือน
พยายามหลีกเลี่ยงการโจมตี
เราควรระลึก
ถึงบุญคุณไทย
อย่าเป็นคนลืมบุญคุณ
ก็จริงเข้าใจฝ่ายไทยเลยนะกัมพูชาเนี่ยช่วยรบในสงครามเกาหลีด้วย
หยุดยิงใครจะยอมง่ายๆล่ะ
ก็ support ต่างๆเราก็พร้อมยอมแหละ
เพราะ
ตั้งอนุสาวรีย์ให้กับ
เราถือว่า
น้อยกว่า
ทีเดียว
กัมพูชา
ที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า
ห้ามลืมว่าไทยเคยช่วยเราตอนสงครามกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวนานที่สุด
ไปสู้เพื่อที่จะป้องกันเกาหลีใต้
แล้วชีวิตประชาชนล่ะคุณไม่ห่วงกันเลยหรอ
ปัญหาเรื่องเขตแดนในแถบนี้ทั้งหมด
กัมพูชาไม่มีอะไรเลยทั้งเครื่องบินรบหรือว่ากำลังคนแต่มีใจที่บ้าระห่ำเหมือนแอฟริกาการแบ่งประเทศผิดๆในอดีตเลยจะคงสร้างความขัดแย้งจนถึงทุก
หวังว่าทั้งสองประเทศเป็นเรื่องจริงเลยครับ
วันนี้ เกาหลีเนี่ยรู้ดีได้เพราะฝรั่งเศส
ท่องเที่ยวหายรายได้ก็
เอาเขมรเป็นเมืองขึ้น
แล้วสิ่งที่เสียหายที่สุดเนี่ยก็คือชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์มันมีแผนที่
เขาบอกว่า
ซึ่ง
นักการเมืองมักสร้างสงครามขึ้นมาเพื่อกลบปัญหาของตัวเองประเทศเราก็เคยเป็นแบบนั้นกัมพูชาใช้สงครามเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นการสืบทอดอำนาจ
ในการรบในการบัญชาการ
ไทยเองก็กำลัง
ก็มาใช้แผนที่ไทยเรา
ปัญหากองทัพที่เสื่อม
ย้อนแย้งเยอะ
จริงๆไทยเรา
มาต่อที่อีก
ไม่ได้กลบประเด็น
เขาบอก
ไม่ใช่คน
สงสัยจริงๆว่ากัมพูชานั้นแปลความมั่นใจมาจากไหน
เรียกกล้าเริ่มก่อน
มีข่าวบอกว่าหยุดยิงแล้วแต่บางแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่ายังรุนแรงขึ้น
ไทยคือประเทศแรกเลยรบกันแล้วนักท่องเที่ยวหายเนี่ยสุดท้ายคนในพื้นที่
เกาหลี
และก็เป็นประเทศสุดท้ายที่ถอนทหารออก
เราควรระลึกถึงบุญคุณไทย
เดี๋ยวนี้สายการบินยังขายตั๋วเที่ยวกัมพูชา
จริงนะครับไทยเราส่งกำลังจะไปช่วยรบ
ให้ทำยังไงดี
ซื้อตั๋วไปแล้วแต่ยกเลิกไม่ได้ เมนนี้ก็อยากยกเลิกการไปกัมพูชาในทันทีนะครับกับทหารไทยเรากันเลยทีเดียวต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่า
support ต่างๆจนเกาหลีนั้น ตั้งอนุสาวรีย์ให้กับนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ที่ได้ออกมาพูดถึงสงครามชายแดนการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยเข้าข้างไทยเรานะครับหลายคอมเมนต์ก็อยากให้มีการหยุดยิงเพราะสงสารประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยไทยเราก็มีเป้าหมายแบบนั้นเหมือนกันแต่ทางฝั่งของเขมรยังระดมปืนใหญ่ระดมอาวุธหนักมาประชิดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องและก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะอาวุธหนักจรวด PHL-03 เนี่ยที่เสริมมาทำไมไม่รู้แต่ท่าทีของเขมรไม่น่าไว้ใจจริงๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมทบ 25 ก็สั่งอพยพด่วนๆแล้วนะครับซึ่งก็ยังมีรายงานล่าสุดที่ยืนยันออกมาว่า PHL-03 ของเขมรถูกทำลายไป 1 ระบบแต่ว่ายังเหลืออีก5 ระบบที่พวกในการรบในการบัญชาการของฮุนเซนเนี่ยก็มาใช้แผนที่ไทยเราชายแดนอย่างใกล้ชิดกันด้วยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวปะทะชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ห้ามลืมว่าไทยเคยช่วยเราตอนสงครามและอยู่ต่อหลังจากหยุดยิงนานที่สุดเพื่อที่จะป้องกันเกาหลีใต้อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า ปัญหาเรื่องเขตแดนในแถบนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องโทษฝรั่งเศสที่กำหนดเขตแดนแบบไม่สนใจวัฒนธรรมท้องถิ่นเหมือนแอฟริกาการแบ่งประเทศผิดๆในอดีตเนี่ยยังคงสร้างความขัดแย้งจนถึงทุกวันนี้อันนี้ยิ่งเป็นเรื่องจริงเลยครับเกาหลีเนี่ยรู้ดีมากคือฝรั่งเศสเขาเคยเอาเขมรเป็นเมืองขึ้นและก็ปล่อยให้เป็นอิสรภาพแต่ว่าสุดท้ายแล้วการแบ่งเขตแดนเนี่ยมันมีแผนที่2 ฉบับนะครับซึ่งก็ยังมีรายงานล่าสุดที่ยืนยันออกมาว่า PHL-03 ของเขมรถูกทำลายไป 1 ระบบแต่ว่ายังเหลืออีก 5 ระบบที่พวกเขาใช้ยิงได้ยังไงก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าแนวปะทะชายแดนมันก็ย้อนแย้งเยอะเหมือนกันมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าสงสัยจริงๆว่ากัมพูชานั้นไปเอาความมั่นใจมาจากไหนถึงกล้าเริ่มก่อนมีข่าวบอกว่าหยุดยิงแล้วแต่บางแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่ายังรุนแรงขึ้นถ้าไทยกับเขมรรบกันแล้วนักท่องเที่ยวหายเนี่ยสุดท้ายคนในพื้นที่ก็ลำบากอยู่ดีต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้สายการบินยังขายตั๋วเที่ยวกัมพูชาอยู่เลยทั้งที่สงครามกำลังจะเกิดแล้วจะให้ทำยังไงดีซื้อตั๋วไปแล้วแต่ยกเลิกไม่ได้เมนนี้ก็อยากยกเลิกการไปกัมพูชาในการเจรจาล่าสุดกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยโดยมีรายงานออกมาที่ได้ว่าตอนนี้กัมพูชาเปิดแนวรบยาวตลอดแนวชายแดนกว่า 800 กิโลเมตรตั้งแต่ช่องบกถึงจังหวัดตราดโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาดด้วยประการประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยไทยเราก็
ไทยต่อทันทีนะครับ นี่ก็คือคอมเมนต์ของ ชาวเกาหลีใต้นะครับออกมาพูดถึงสงครามชายแดนการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยเข้าข้างไทยเรานะครับหลายคอมเมนต์ก็อยากให้มีการหยุดยิงสงสารประชาชนติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับเป้าหมายแบบนั้นเหมือนกันแต่ทางฝั่งของเขมรยังระดมปืนใหญ่ระดมอาวุธหนักมาประชิดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์ชายแดนกันเหมือนเดิมและก็ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ครับยังมีรายงานความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องทำไมไม่รู้แต่ท่าทีของเขมรไม่น่าไว้ใจจริงๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมทบ 25 ก็สั่งอพยพด่วนๆแล้วนะครับซึ่งก็ยังมีรายงานล่าสุดที่ยืนยันออกมาว่า PHL-03 ของเขมรถูกทำลายไป1 ระบบแต่ว่ายังเหลืออีก 5 ระบบที่พวกเขาใช้ยิงได้ยังไงก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าแนวปะทะชายแดนอย่างใกล้ชิดกันด้วยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวปะทะชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวและก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะอาวุธหนักจรวด PHL-03 เนี่ยที่เสริมมาทำไมโดยเฉพาะฝากฝั่งกองทัพกัมพูชาเองที่ตอนนี้มีข่าวออกมามีรายงานออกมาครับว่าเตรียมยิง PHL-03 ซึ่งเป็นจรวดวิถีไกลถล่มมทบ 25 ซึ่งตอนนี้มีคำสั่งจากมทบแล้วสั่งอพยพด่วนด้วยโดยกองทัพบกของไทยเราครับได้ออกมาแถลงการว่าเขมรนั้นไม่มีทีท่าที่จะหยุดยิงเลยและท่าทีที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดก็คือเสริมอาวุธหนักจรวด PHL-03 และก็ IM70 รวมถึง BM21 พร้อมกับยิงเข้าสู่พื้นที่พลเรือนของไทยเราทั้งยิงใส่โรงพยาบาลบ้างชำเม้งอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยและก็ยังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทยเราด้วยครับซึ่งกองทัพบกของไทยเราก็ออกมายืนยันว่าจะสู้เต็มขีดความสามารถตอบโต้ผู้รุกราน